ไปออกกำลังกายดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แค่ห้ารอบฉันก็เหนื่อยแล้วเฮ้อกินน้ำก่อนแล้วกัน กลับบ้านดีกว่า แม่คะมีอะไรกินบ้าง
สลัดแม่ทำไว้ให้กินเลยลูก
ค่ะแม่ ฉันไม่อยากกินสลัด แต่ก็ต้องกินเพราะฉันจะได้ผอม
ยี่สิบนาทีผ่านไป
ฉันขึ้นห้องไป อาบน้ำก่อนแล้วกัน แค่วันแรกก็เหนื่อยละเหลืออีกตั้งหกวันจ้ะ รอดไหมเนี่ย เข้ากลุ่มหน่อยดีกว่า
นี่ยายอ้วนไปไหนเนี่ย พูดถึงก็มาเลย ตัวยากจริง
ไปไหนมาอะอ้วนวันนี้ไม่หาขาเลย
เขาไปทำธุระมาอะ
เล่นเกมกัน
แมปอะไรดีล่ะ
ๆ อีเวทไหม
เราขอไม่เล่นนะ เราง่วงแล้ว
ไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นเนาะ
พูดดีๆกับไอรีหน่อยสิ
ไม่เป็นไรหรอก เราไปละ
จอยตามฉันมานะ
นอนดีกว่าพรุ่งนี้จะได้ มีแรงไปออกกำลังกาย
สองชั่วโมงผ่านไป
ฉันไปนอนละ
เหมือนกัน
ผมก็จะไปแล้ว
ไปด้วยดิ
ผู้ผาอยู่กับเราก่อนดิ
ไม่
กู๊ดบาย
ดีเจ
ว่า
คาสายกับเราหน่อยดิ
ก็ได้
แล้วเราจะอยู่ทำไมนะ พรุ่งนี้ไปห้างกันไหม
แล้วคนอื่นล่ะ
เราก็ไปกันแค่สองคนไง
ก็ได้
งั้นเขานอนก่อนนะคะดีเจ ห้ามกวนล่ะ
เอายังไม่ตื่นกันหรอ งั้นฉันไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน
เอายังไม่ตื่นกันอีกหรอเนี่ย พูดถึงก็มาเลยนะพวกมึงเนี่ย
วันนี้ไปห้างกันป่ะ
ไปดิไม่ได้ไปนานแล้ว
ไปไป
ไป
เราไม่ได้ไปนะ เราไม่ว่าง
ไปด้วยป่ะ
ไปไหน
ไปห้าง
ภูผาไปไหมคะ
ไป
กูถามภูผาไม่ได้ถามมึง
เราไปละรำคาญคนแถวนี้
มึงรำคาญกูเหรออีอ้วน
ยังไม่ได้เอ่ยชื่ออาจารย์จะรับก็เรื่องของมึง ผีเข้าหรอ
รอเพื่อนกูมาก่อนมึงโดนแน่
แบลกากาใครจะไปกลัว ไปดีกว่าไม่ อยากเถียงกับคนบ้า
สรุปจะไปป่ะ
เออไป สองคนนี้มาพร้อมพร้อมกันเลยอะยังไงเนี่ยคู่นี้ ฉันคบกับดีเจแล้วนะ
ถ้ากูไปคบกับมึงตอนไหน
เมื่อคืนยังคาสายด้วยกันอยู่เลยดีเจ
แต่กูก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกับมึง
ทำไมพูดแบบนี้อะที่รัก
ทุกคนเราขอตัวนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแอนรี่ มึงพูดอะไรของมึงกูยังไม่ได้เป็นแฟนกับมึงเลย ที่มึงบอกว่าไปห้างไหมกูไม่ไปละ พวกมึงกูไปหาแอนรี่ก่อนนะ
ทำไมดีเจทำแบบนี้นะ
แอนรี่มันไม่ใช่แบบนั้นนะ
นายมาทำไม นายไปหาแฟนนายเถอะ
เราไม่ได้เป็นแฟนกับอินาลิ
อย่ามาโกหกก็ขาดสายกันยุเมื่อคืนอะ
เธอเชื่อหรอว่าเราจะเป็นแฟนกับอินาลิ
อืม
เราไม่ได้ชอบนาลิ แต่เราชอบเธอ เป็นแฟนกับเรานะ
อืมเป็นก็ได้ เข้ากลุ่มดีกว่า
สรุปจะได้ไปปะห้างเนี่ย
ไปรอเลยต่อเดี๋ยวเราตามไป
โอเค
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
ดึกแล้วเราไปนอนก่อนนะ
ไปด้วยคน
ไปล่ะ
มึงว่าอีไอลี่มันจะผอมปะสปากูว่าไม่ผอมหรอกฮ่าฮ่าฮ่า
เราขอตัดไปวันที่หกเลยนะคะ
หกวันละยังไม่ผอมเลยฮ่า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 กูไปนอนดีกว่า
เราผอมได้ ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผอมแล้วรู้สึกสวยขึ้น สองคนนั้นต้องตกใจแน่เลยฮ่าฮ่าฮ่านอนดีกว่า
มาช้าแต่มานะเดี๋ยวต่อพรุ่งนี้ตอนสุดท้ายแล้วรอติดตามตอนต่อไปเขาเป็นมือใหม่นะอ้มอ้ว